นี้กลับมาพบกับ Midas Rider Shop อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมาแนะนำสินค้านะครับ จะเป็นอะไรนั้นมาดูกันครับ วันนี้ครับผมจะมาแนะนำสินค้านะครับ จะเป็น Disc Lock with Alarm นะครับ หรือตัวล็อก disc นะครับ พร้อมด้วยสัญญาณกันขโมยนะครับ LK 303ครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับจะมีกุญแจนะครับ แล้วก็ตัวที่ล็อกนะครับ และในนั้นเนี่ยก็จะมี ที่สำหรับถอดถ่านนะครับ เป็นอุปกรณ์นะครับมาให้พร้อมเลยนะครับสำหรับเวลาถ่านหมดก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ มาดูการทำงานกันนะครับ ก็สำหรับการทำงานนั้นง่ายมากนะครับ ก็ในรถทุกคันนะครับ ก็จะมีช่องสำหรับ disc อยู่แล้วนะครับ ก็ นี่นะครับ มาดูด้านนี้ดีกว่านะครับ ชัดกว่านะครับ เราก็เอานะครับเล็ง ใช้นะครับตัวล็อกนี้นะครับ เล็งให้ตรงกับรูนะครับ เสียบเข้าไปครับ จากนั้นกดครับ จะมีเสียงปี๊บมา1ปี๊บนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อรถนิ่งแล้วถอดหมวกถอดอะไรเก็บของเรียบร้อยนะครับ เมื่อมีการสั่นสะเทือนนะครับ ผมปิดแค่นี้นะครับ จะมีสัญญาณเตือนนะครับ3ปี๊บนะครับปี๊บปี๊บปี๊บนะครับ เท่านั้นยังไม่เท่าไหร่ครับ เมื่อมีการขยับอีกครั้ง นะครับ หรือมีการสั่นสะเทือนอีกครั้งผมขยับนิดเดียวนะครับ จะมีสัญญาณ alarm ดังขึ้นทันทีนะครับ วิธีปลดล็อกนะครับ ก็เอากุญแจไขครับ ครับ เสียงค่อนข้างที่จะดังมากครับ ก็สามารถเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าได้ว่า ในกรณีที่มีคนที่จะมาพยายามขยับรถของเรา หรือมาโดนรถของเราเนี่ย ก็จะมีเสียง alarm เตือนก่อนนะครับ ครั้งแรก แต่ถ้ายังขยับอีก หรือมีการสั่นสะเทือนอีกเนี่ย ก็จะมีเสียง alarm ออกมานะครับทำให้คนรอบข้างเนี่ยหันมาสนใจได้นะครับ ก็ สำหรับตัวนี้ครับบอกกันอีกครั้งครับ LK 303ครับ Disc Lock with Alarm นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่น่าใช้มากทีเดียวครับ ก็สามารถติดตามเราได้ที่ Midas Rider Fanpage ใน Facebook นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ